สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อย กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรากลับมากับรถ BMW หนึ่ง คันครับ ผมบอกแบบนี้เลยครับว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตแต่งเต็มราคาสบายกระเป๋าครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้ารถ BMW Z4 ครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบ เป็นรุ่นที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ขับดีหนึ่งรุ่นเลย เพราะว่าเป็นเครื่องเทอร์โบแล้ว อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันไม่ได้กินน้ำมันเหมือนเครื่อง วี หก ครับ แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบรุ่น วี หก อยู่นะฮะ อ่ะ รถคันนี้สนนราคาแบบเร็วๆแล้วกัน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับคนที่อยากได้ครับ คันนี้นะฮะชุดแต่งเริ่มต้นด้วยชิ้นแรกเลยกันชนหน้าเป็น M version ครับบวกด้วยลิ้นคาร์บอน Kevlar ของ สาม ดี Design ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับวงแหวนนะฮะ อันนี้มาเดิมจากโรงงานเลย ถัดมาฮะ ส่วนต่อไปเป็นล้อแม็กครับ W-Work ครับ อันนี้ล้อแท้เลย ออฟเซ็ตตรงรุ่น ซึ่ง Z4 ส่วนใหญ่จะใส่ล้อก็เบตัน ล้อ M ล้อแบรนด์ที่เป็นไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นแบบนี้ คันนี้มีสไตล์ครับ หล่อก้านแอ่นหล่อมากๆนะฮะ ถัดต่อมา side skirt ข้างเป็นของ M Performance บวกกับลิ้นคาร์บอนเป็นของ สาม ดี Design ครับ เปิดมาด้านในครับ รถคันนี้ ซอกในเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับ เปิดเข้ามาด้านในต่อจากนั้นอีกครับ พวงมาลัย multifunction จอ command ครบไมล์เนี่ยประมาณแสนกว่าโลครับ คาร์บอนคาร์บอนเต็มหมดนะฮะ ภายในแดง เบาะเนี่ยใส่เป็นเบาะ Recaro งานเทียบแท้ไต้หวันครับ แต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่าถึงจะยกออก และจะใส่เบาะเดิมให้ และถ้าใครอยากได้เบาะนี้ผมให้ไปด้วยเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสครับ อันนี้เป็นงานไต้หวันเทียบแท้หลังคาร์บอนด้วยนะฮะ อ่ะเรามาดูในส่วนของ signature ของเขาครับ คันนี้เป็นหลังคา Convertible เปิดประทุนหลังคาแข็ง ซึ่งตอบโจทย์สำหรับคนที่เปิดประทุนขับลมเย็นๆ สบายๆ ได้แน่นอนครับ แล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่อยากจะได้รถที่ราคาไม่แพง เปิดประทุนได้คันนี้ตอบทุกอย่างเลยครับ ส่วนด้านหลังครับ ฝาท้ายมี diffuser หลังนะฮะ เป็นของ M Performance นะฮะกันชนเนี่ย แล้วก็กันชนหลังเป็น M แล้วก็ ducktail เป็นคาร์บอน Kevlar ด้านหลังให้ครบหมดแล้ว ท่อไอเสียซิ่งนะฮะ ออกด้านซ้ายเสียงหล่อๆ ทุ้มๆครับ คันนี้เดิมๆเลย เปิดฝาท้ายมาเนี่ย เราจะเห็นนี่ฮะ ตัวเก็บหลังคาครบหมดครับ และซ่อนด้านในเนี่ยจะเป็นระบบถุงลม คันนี้สามารถที่จะ low rider ยกขึ้นยกลงได้ ขับเนี่ยเราสามารถเซตได้สามระดับสูงกลางเตี้ยนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถไปแบบขับด้วย เท่ด้วย โชว์ด้วยนะฮะ แต่งเองหมดเสร็จเบ็ดเสร็จคันนี้นะ ผมบอกเลยไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน บาท แต่คันนี้คุณได้แบบครบๆหมดเลยนะฮะในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไป เรามาดูในส่วนตรงนี้กันครับ เปิดฝาโปร่งมานะฮะ เราจะเจอเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว เขาเรียกว่ารุ่นว่า สอง จุดศูนย์ Twin Power Turbo แล้วนะจ๊ะ ซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสติกเกอร์โรงงานครบหมดนะครับ รถคันนี้นะฮะ ถ้าคุณจะซื้อไปขับสนุกสนุกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดแม้แต่นิดเดียวนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวจากการทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยก่อนตั้งขายนะฮะสนนราคาคันนี้เป็น BMW Z4 สองจุดศูนย์ ครับ ชุดแต่ง M Performance ช่วงล่างถุงลมล้อแท้ part แท้นะฮะ เบ็ดเสร็จ overall แต่งไป เจ็ดแสน บาท ไม่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน บาทนะฮะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านสี่ถึงล้านห้าอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ และรถคันนี้นะครับ การันตีได้เลยว่าไม่มีการชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ และการันตีหลังการขายคุณ หนึ่ง ปี หมื่น กิโล เครื่องเกียร์และส่วนกู้บัญชีต่างๆพร้อมสไลด์ออนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสำหรับรถคันนี้ออกไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยครับ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 Line Official ของ Showroom ครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้า ก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมนะฮะ กดติดตาม กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วย ช่องทางการติดตามของพวกเราครับ Facebook TikTok Fanpage ครับ Instagram เบสเซตโออครับ ใช้ชื่อว่า 300 Garagelife Showroom ครับ และส่วนตัวผมนะฮะ แชมป์ สามร้อย ฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจเราง่ายนิดเดียวครับ แฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยในคอมเมนต์หรือแค่กดติดตามกดไลค์ and share ให้กับพวกเราทุกๆคลิปด้วยครับสำหรับวันนี้แชมป์ สามร้อย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บอกเลยครับ รถ Z สี่ แต่งแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ แถมราคาดีเงื่อนไขดีจัดด่วนครับ
Okay, let's do this thing.